ไก่ทอดสามเกลอพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ไก่ก็จะใช้ปีกไก่บน นี่นะครับก็เหมือนกับเป็นน่องเล็กนะครับเดี๋ยวก็จะ คลุกแป้งเอาไปทอดก่อนนะครับก่อนที่จะมาคลุกผงปรุงรสผงปรุงรสก็ซื้อมาตลาด ร้านเบเกอรี่ก็มีนะครับตลาดสดก็มีนะครับอันนี้ก็จะมี มีรสรสบาร์บีคิว รสชีส hot and spicy สามเกลอ เกลือ แป้งทอดกรอบ ใช้โซดาแช่เย็นนะครับจะได้กรอบกรอบ นี่นะครับแบบนี้เนี่ยพร้อมทอดแล้ว น้ำมันร้อนแล้วก็ทอดเลยนะครับ ก็ใส่ทีละชิ้นทีละชิ้นเนี่ย ก็ทอดให้ เหลืองกรอบเลยนะครับเนี่ยนะครับ เหลืองกรอบแล้วแบบนี้เลย แล้วก็พักสะเด็ดน้ำมันนะครับ โอ้ฟังเสียงนะครับ ไก่ทอดของเรานี่นะครับหนึ่งกิโลครึ่งแบบนี้ ไก่ทอดนี่เราก็จะเอามาใส่ในนี่นะครับในกระมัง ผงรสบาร์บีคิวนะครับ เราก็โรยเลย เสร็จแล้วก็ปิดฝา มาเอา เข้ากันดีแล้วนะครับก็โอเคครับตักพักไว้ ต่อไปก็รสชีส แทงสูงแทงต่ำนะครับแทงสูงแทงต่ำ ต่อไปก็ hot and spicy นะครับ ปืด ปิ๊บอีกนี่ปิ๊บอีก ไก่ทอดสามเกลอ พร้อมขึ้นโต๊ะ รับประทานแล้วครับ ก็จะเป็น ไก่ทอดสามรสชาตินี่เองนะครับไก่ทอดกรอบแล้วก็ไปคลุก ผงปรุงรสสามรสชาตินะครับนี่นะครับน้ำจิ้มก็เป็นซอสพริกสูตรเผ็ดกลางแบบนี้ ไก่สามเกลอขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ วันนี้ก็ขาดเด็กชายปามี่ไปนะครับก็มีภารกิจนะครับไปตีแบด น้ำจิ้มเป็นซอสพริกนะครับอาจจะเผ็ดนะครับเด็กชายโฟร์ตี้ก็ไม่ต้องจิ้มนะครับ เป็นไงครับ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 โอ้โอ้โอ้ ไก่อาจจะไม่รสชาติจะไม่ค่อยเผ็ดนะครับอะไรนี่นะครับว่านี่เรามีซอสพริกให้อยู่แล้วนะครับสูตรเผ็ดกลางนะครับเด็กกินได้นะครับนี่ครับสบายสบาย อืมจาก็อืม เนี่ยโฟตี้เป็นไงครับ แทะไปเรื่อยนะแทะไม่ทันพี่นะครับเนี่ยครับนินจาหมดไปแล้วครับ อ๋อนินจา ชิ้นที่สองแล้วนะครับเป็นรสอะไรครับ
จริงครับ
รสชีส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 อ่าอันนี้มีแมวด้วย
ชนมครับ
อ๋อมีหมาด้วยอ๋อหมาแมวมาพร้อมกันเลยนะครับ เห็นได้หมดแล้วนะครับชิ้นแรกหมดแล้วนะครับอ่าโฟตี้เป็นไงครับเป็นไงครับ ไม่ใช่ครับชิ้นแรกเนี่ยหมดยัง เอาต่อเลยต่อเลยต่อเลยโอ้นินจาชิ้นที่สอง ก็หมดอีกแล้วโอ้โหไปเร็วมากเลย นี่นะครับเป็นเมนูกินเล่นแบบอร่อยสำหรับเด็กๆกันเลยนะครับไก่สามเกลอของเรานะครับก็เป็นไก่เขย่าสามรสชาตินี่เอง ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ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  หมากินกระดูกไม่ได้นะครับอย่าให้อย่าให้กระดูกหมานะครับ ชานมดูเฉยๆอ่าฝั่งนี้แมวก็ดูเฉยๆนะแมว